สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสบายๆง่ายๆเนาะพระก็จะมา <laughs> เปิดกล่องรีวิวเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งพอล่าไม่เคยซื้อของออนไลน์ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนคือมาเล่าสู่กันฟังเนาะนะคะ ไม่มีอะไรก็วันนี้ไม่อยากทานอะไรเนาะ <laughs> เบื่ออาหารก็เอาของสวยๆงามๆมาคุยมาเล่นกันนะสนุกๆนะเพื่อนไม่ต้องซีเรียสนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ซีเรียสหมดแล้วเนาะ <laughs> หาอะไรมา enjoy กับชีวิตดีกว่านะคะ ซึ่งพระที่บ้านพระจะเป็นคนชอบซื้อของออนไลน์ แต่จะส่วนมากก็จะเป็นคุณพ่อบ้านใช่ไหมคะเพื่อนพอล่าคือไม่ทำแต่ทำได้แหละแต่ไม่ทำเลยนะคะ10 กว่าปีพอล่าไม่เคยซื้อของออนไลน์ ใช้ลูก <laughs> ใช้คุณพ่อบ้านนะคะ ซื้อให้อยากได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีเขาถ้าเราจะได้เป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่กล้าเอาบัตรตัวเองไปกรอกลงในฟอร์มซื้อของอ่ะคือเป็นคนไม่มีความมั่นใจเรื่องพวกนี้เพราะเราไม่ได้เก่งเรื่องพวกนี้นะคะ แต่เราก็ให้คนที่มีความชำนาญทำให้เราดีกว่า อันนี้หยุดยาวอยู่บ้านก็เลยไม่มีอะไรทำมันทำหมดแล้วเพื่อนเนาะอยู่บ้านนอนจนหัวแบนแล้วอะ <laughs> มีกิจกรรมอะไรทำบ้างก็ขอบคุณ YouTube นะเพื่อนที่มี YouTube ได้ทำได้พูดได้คุยเพื่อนนะคะ ได้มีอะไรทำอย่างนั้นหยุดอยู่บ้านเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะไม่มีอะไรไม่ออกไปไหนก็ไม่ได้ในช่วงที่เขากักตัวอยู่บ้านเนี่ยนะคะ ก็หาอะไรมาทำนะเพื่อนพอล่าก็เลยเป็นครั้งแรกที่พอล่า สั่งตัวเองจากบัญชีตัวเองจากอีเมลตัวเองนะเพื่อนนะคะ ก็มาดูกันว่าคืออะไรนะครั้งแรกสำเร็จนะคะ <laughs> สำเร็จว่ามีอะไรไปดูกันนะคะเพื่อนค่ะ ก็ใส่ถุงกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะแต่ออกมาแล้วค่ะ อะไรเอ่ยเป็นชิ้นไม่ใหญ่นะเพื่อนนะเครื่องสำอางเนาะซึ่งพอล่าก็เครื่องสำอางพอล่าบอกตรงเป็นคนที่รักสวยรักงานนะเพื่อนแต่ <laughs> ไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะเพื่อนนะคะไม่ค่อยดูแลแต่งหน้า แต่งไหมแต่ก็ไม่แต่งไม่เยอะอะค่ะทาลิปอย่างเงี้ยทาแป้งอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอย่างนี้ก็คือแค่ทาลิปมันนะคะ เพื่อนนะอยู่บ้านไม่ต้องแต่งไปไหนก็แต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อนนะคะพอล่าก็จะมารีวิวสินค้าตัวนี้นะคะ คืออะไรเอ่ย ก็จะมีแป้งนะคะ กับที่ทาตานะคะเป็นของ ยี่ห้อ <laughs> โชว์ได้หรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะนะคะ ก็นี่ค่ะนะคะ เงินเนาะ 4,000 อยู่ระหว่าง 4,000 ถึง 5,000 นะเพื่อนนะคะ ซื้อของชิ้นนี้นะคะ จากห้างสินค้าแห่งหนึ่งในที่ออสเตรเลียนะคะ เพื่อนเนื่องจากไปเที่ยวไม่ได้เนาะพอล่าก็จะมาเปิดรีวิวก่อนนะคะ คือเป็นที่ทาตานะเพื่อนทาตานะคะ <laughs> เป็นที่ทาตาก็จะมีเป็นคนชอบสีม่วงเนาะก็จะมีประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะประมาณนี้เนาะนะคะที่ทาตาค่ะนะคะตัวนี้นะคะ ยี่ห้อก็คงไม่บอกเนาะนะคะถ้าใครเคยใช้ยี่ห้อนี้ก็คงเห็นนะคะ <laughs> คงเห็น <laughs> เห็นหน้าตัวเองด้วย ยิ้มด้วย <laughs> นี่ค่ะนะคะนอกจากพอล่ามีเครื่องสำอางค่อนข้างก็เยอะแต่เราไม่ใช้มันก็หมดอายุพอล่าเลยโละทิ้งใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะเก็บไว้ลิปมันแท่งเดียว <laughs> ที่ซื้อใหม่นะคะคือเครื่องสำอางพอล่ามันถ้าเกินปี2ปี3ปีไปแล้วใช้มันก็จะคันนะเพื่อนทั้งที่บางอันยังไม่ได้ใช้ทานิดเดียวก็เสียดายนะตัดสินใจโละทิ้งใหม่หมดเลยนะคะก็ไม่ต้องสะสมอะไรแล้วต่อไปนี้ก็นะคะก็ ซื้อที่เราใช้เท่านั้นเองนะคะซื้อที่เราใช้เท่านั้นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะน่ารักนะคะสะดวกพกพาอันนี้ก็คือแป้งนะคะ ให้ดูแป้งนะคะแป้งนี่ไม่มั่นใจเพราะไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้นะคะเพราะล่าก็เดาๆเอานะคะเดาๆเอานะคะก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> ก่อนจะเปิดได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะเราไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้นะคะเพื่อนนะคะ เปิดออกมามันก็จะเป็นที่ ทาแป้งพับนะคะเพื่อนหนึ่งชั้นนะคะเนี่ยหนึ่งชั้น เปิดมาเป็นกระจก และเป็นที่ใส่พับนะพับข้างบนนะคะ และเปิดออกมายังไม่เห็นแป้งนะคะยังไม่เห็นแป้งนะคะเขาซ่อนไว้เยอะมากเลย <laughs> ต้องเปิดอีกรอบนะคะเปิดอีกรอบนะคะ นี่ค่ะเขาจะปิดไปเหมือนกับไม่ให้เราใช้เลยค่ะเพื่อนนะคะถ้าคนเคยใช้แล้วก็คงรู้เพราะล่าครั้งแรกนะคะก็คือไม่ได้เสิร์ชไม่ได้เรียนนะคะอันนี้ก็เอาเบอร์ทดลองใช้ก่อนนะคะถ้าใช้ถูก ดีนะคะหมดก็วันหลังค่อยใช้อันนี้เป็นยี่ห้อนี้ที่ทดลองใช้แป้งนะคะปกติพระจะใช้ของตัว CC เนาะ <laughs> ตัว C ขึ้นก่อนอันนี้ก็ตัวดีนะคะตัวดีขึ้นก่อนนะคะตัวดีขึ้นก่อนนะคะเพื่อนนี่แหละพอล่าก็ได้เอาสิ่งสวยๆงามๆนะเพื่อนมาแนะนำให้เพื่อนดูวันนี้นะคะ <laughs> ไม่มีอะไรมากก็คืออยากให้เพื่อนมีความสุขเนาะมองสิ่งสวยๆบ้างนะคะดูเผื่อเพื่อนจะได้มีแรงบันดาลใจอยากสวยอยากแต่งหน้านะคะพอล่าก็อยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนนะเพื่อนเนาะกับที่ทำงานเท่านั้นเองไม่รู้จะแต่งหน้าให้ใครดูเนาะนอกจากออกกล้องเดี๋ยวนี้ก็ขี้เกียจแต่งแล้วค่ะ <laughs> ขี้เกียจทานะคะขอให้มีลิปมันนะนิดๆก็พอแล้วเนาะเพื่อนนะคะพอล่าอยู่แบบธรรมชาตินะคะเพื่อนไม่ค่อยโปะเท่าไหร่นะถ้าโปะสวยพอล่าก็อย่าโปะนะเพื่อนนะคะแต่เสียเวลาในการที่เอาออก <laughs> โปะเสร็จแล้วต้องมาล้างเอาออกนะเพื่อนนะคะพอล่า sensitive ผิวพอล่า sensitive มากนะคะเพื่อนถ้าใส่อะไรไปเยอะๆก็จะคันก็จะแพ้นะเพื่อนนะคะก็เป็นสีนี้นะคะเป็นสีไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรนะคะต้องทดลองนะคะ ต้องทดลอง ใส่มือเพื่อนก็สวยดีนะคะ เดี๋ยววันหลังจะทาออกกล้องให้ดูว่าจะสวยงามแค่ไหนนะเพื่อนนะคะนี่ค่ะไม่มีอะไรมากพอล่าก็นำสิ่งสวยๆงามๆให้เพื่อนดูนะคะ เก็บอย่างนี้นะคะ ก็ปิดอย่างนี้นะคะ ก็อย่างนี้เลยค่ะนะคะ สองอย่างสองสไตล์นะคะไม่โชว์ยี่ห้อนะคะ เพื่อนขาก็นี่ค่ะไม่มีอะไรมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ วันนี้ว่าพอล่ามีกิจกรรมอะไรทำในบ้านนะคะ ซื้อของออนไลน์ครั้งแรกด้วยตัวเอง โดยไม่ได้ง้อใครนะคะ เพื่อนนะคะ <laughs> ทำเองกรอกเองใส่เองมาถึงเองก็ดีใจนะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็นะลองทำหัดทำอะไรเราไม่เคยหัดก็ลองบ้างอ่ะเพื่อนนะคะ ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีคนช่วย เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมเพื่อนถ้าเราอยากได้อะไรนะคะ ก็เริ่มหัดแล้วค่ะพอล่าก็เริ่มหัดแล้วหัดไปที่เล็กละหน่อยนะเพื่อนนะคะ ไม่เสียหายนะคะ เพื่อนนะลองดูนะคะ ก่อนอื่นก็นะคะ เอาความสวยความงามมาฝากเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ